ถ่ายเพิ่นเด้ โอ้ย ให้รูดของเงิน
สวัสดีครับผมวันนี้
เงินอีตา
เดี๋ยวพามาชมทุ่งบ้าน นครคำหรือคำนกกนะครับผม
ของหลุดน้ำปลาสบู่มาใช้
อันนี้บ้านไปทั่วไปนะครับ
อันนั้นปลากระป๋อง
เป็นสวนครับแถวบ้านป่าทุกวันนี้ ต้นไม้เดี๋ยวพาไปชมทุ่งชมบ้าน อ่าชมอันนี้ยังไม่ลงไปนานะครับผม อันนี้คือสถานที่ต่างๆ อุดมสมบูรณ์ครับบ้านนอกอีสานบ้านเรา ก็จะมีตัว ทำเห็ดฟาง เมื่อก่อนเป็นบ่อกบ ทำบ่อกบไม่รุ่งมาทำเห็ดฟาง นะฮะ เห็ดฟางก็ยังไม่เกิดช่วงนี้ นี่แหละครับอีสานบ้านทุ่ง สวยงาม ปลูกผักปลูกผลไม้ อยู่ ใครจะมาดูก็ดูได้ สบายๆเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ ผลไม้ต่างๆ เดี๋ยวนี้อีสานจะเดินหมดแล้วทุกคนออกมาอยู่บ้าน มีแต่บ้านหลังใหญ่ๆรถเก๋งรถ กระบะรถอะไรขับหมดเลย ทุกวันนี้หากินแบบอีสานบ้านๆ อันนี้คือบ้านครับบ้านที่อยู่ สบายๆร่มเย็นพักผ่อน มีแต่หลังคาบ้านใหญ่ๆ อันนี้วันนี้ยังไม่ไม่เข้าไปในบ้านนะครับวันนี้ ไป บ้านอาซะก่อน ไปพักผ่อนที่บ้านอาซะก่อน เพิ่งมาจากกรุงเทพวันแรก ว่าจะมาอยู่ที่บ้านนะอันนี้ต้นผักหวาน โอ้โหปลูกกินกันสบายสบายแกง นะครับ ไอ้ต้นใหญ่เลยสูงใหญ่เลย เดี๋ยวก็จะพาไปดูเรื่อยๆครับผม นี่ก็ต้นผักหวานสามต้นวันนี้ มีเป็ดไก่ อ่าเป็ดตอนนี้หายสาบสูญหมดแล้ว มีแต่บ้านหลังใหญ่ๆฝนกำลังจะมาครับช่วงนี้ บ้านหลังใหญ่ๆทั้งนั้นเลย นี่ต้นยาง ต้นยางก็ ไม่รู้มาจากไหนต้นหนึ่ง ปลูกมาแล้วติดต้นหนึ่ง งานบ้านเอาตอนนี้มาพักผ่อนอยู่ที่นี่ก่อน เมื่อกี้บ้าน บ้านตัวเองบ้านแม่ เดี๋ยวนี้อีสานบ้านเราเจริญหมดแล้ว ไร่สวนนามัน นี่ครับทำกินกัน สบายสบาย เดี๋ยวไปดูหนูท่อ หนูท่อตัวนี้เพิ่งมี ตัวเมียตัวเดียว กำลังหัดเลี้ยงอยู่ เนี่ยครับ หนูท่อกำลังหัดเลี้ยงอยู่ โอ้ยเลย เลี้ยงมาก็ตายอันนี้ท่อเปล่า อืม มีหลายท่ออยู่ แต่ท่อนี้ไม่มีอะไร ไปเปิดดูแล้วไม่มีอะไร อืม